สวัสดีค่ะบูมรินเกิลเนยค่ะ ปารินาตนุพัฒน์ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะ เอกอังกฤษธุรกิจค่ะ
ครับผมอ่างานอดิเรกยามว่างน้องเนยชอบทำอะไรครับ
งานอดิเรกยามว่างเนยก็จะชอบเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็เล่นเกมค่ะ แล้วก็สถานที่ที่เนยชอบไปเวลาวันหยุดเนี่ยเนยชอบไปทะเลหรือน้ำตกค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเนยชอบพวกสายน้ำอะค่ะ มันรู้สึกเย็นแล้วก็สดชื่นดีค่ะ
มาปกติมาศรีราชาบ่อยไหมครับ
ก็ปีนี้เป็นปีแรกอะค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ในฐานะประชาสัมพันธ์ของทีมศรีราชา เอฟ ซี อยากให้พูดถึงทีมนี้หนะครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมศรีราชาค่ะ รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจกับคนศรีราชามาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยน่ารักเป็นมิตรค่ะ แล้วก็ดูแลดีค่ะ
แล้วบรรยากาศการเชียร์ในสนามเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยบรรยากาศเนี่ยนะคะบอกว่าคึกคักสนุกสนานมากเลย เพราะว่าแฟนๆศรีราชาทุกคนเนี่ยให้การเชียร์แบบเต็มที่จริงๆเลย
อ่าอยากให้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องในอำเภอศรีราชาร่วมเชียร์ฟุตบอลฟุตบอลครั้งนี้หนะครับ
ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะแฟนแฟนศรีราชา เอฟ ซี นะคะก็ขอให้มาร่วมเชียร์ฟุตบอลกันนะคะเพราะว่าเนี่ยตอนนี้เรามีสนามหญ้าเทียมใหม่แล้วก็มีอัศจรรย์ใหม่ด้วยก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มาให้กำลังใจกับทีมศรีราชาค่ะ